สวัสดีครับ มื้อนี้สิ อ่า มาบอกวิธี การเช็กนะครับ ว่าคลิปใดของเราที่โพสต์ลงไปใน Reels แล้วนะครับ แล้วมันติดลิขสิทธิ์นะครับ ที่บ่สามารถสร้างรายได้ได้เนาะ หลายๆคนก็ยังบ่ทันรู้นะครับ เดี๋ยวมื้อนี้ผมจะมาบอกเนาะนะครับ วิธีการเช็กวิธีการเบิ่งเบิ่งจั่งใดนะครับ อันดับแรกนะครับ เข้าไปที่ขีดสามขีดครับ มุมขวานะฮะ กดเข้าไป กดเข้าไปแล้วเลื่อนเข้ามาตรงนี้ครับ กล่องข้อความ การสนับสนุนนี่ครับ อ่า พอมาถึงหน้านี้นะครับ กดเข้าไปคำว่าการแจ้งเตือนของคุณ ครับผม แล้วคลิปก็สิขึ้นมาจั่งซี้ล่ะครับ ตัวใดที่ติดลิขสิทธิ์ชุมชนอิหยังซี้นะฮะ นะครับ แล้วก็ถ้าติดลิขสิทธิ์ชุมชนนะครับก็ กด อ่า ลบออกแค่นั้นเองนะครับ ตรวจสอบแล้วก็ลบออกนะครับ โอเคนะครับ ฝากไว้แค่นี้ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นำแหน่เด้อครับ เพื่อเพื่อนๆหลายๆคนที่ยังบ่ทันรู้เนาะ ขอบคุณครับ